เก็บพริกแบบสูญญากาศทำเองแบบง่ายๆเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยของพี่อ้อมนั่นก็คือน้ำนั่นเองค่ะพี่อ้อมจะนำน้ำมาทำอะไรนั้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เตรียมถุงสำหรับใส่มาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำพริกของเราใส่เข้าไปในถุงได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้พริกของเรานะคะ อยู่ได้นานนะคะ นี่ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานเลย เราก็ใส่เข้าไปในถุงแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปให้หมดเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จุ่มลงไปในน้ำได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดลงไปในน้ำแบบนี้เลย น้ำนะคะก็จะไล่อากาศที่อยู่ในถุงนะคะ ออกมาค่ะ กดลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ไล่อากาศขึ้นมาแบบนี้เลย ไล่มาแบบนี้เลยนะคะ แต่อย่าให้ส่วนปากของถุงจมลงไปในน้ำนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็รวบปากถุงเข้ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ในถุงก็ไม่มีอากาศเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ใช้หนังยางรัดปากถุงได้เลยค่ะ นี่เลย รัดให้แน่นเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถเก็บพริกแบบสูญญากาศได้แล้วนะคะ